ช่วงบอกเล่าสมุนไพรกับอภัยภูเบศร
วันนี้เรื่องของสมุนไพรผมว่าเป็นเรื่องที่หลายๆคนนะฮะต้อง รับประทานแน่นอนนะฮะนั่นก็คือเรื่องของการรับประทานข้าวเพื่อสุขภาพใจนี่นะ <laughs> มีใครไม่ทานข้าวบ้างนะฮะเดี๋ยวลองส่งเข้ามาบอกกันหน่อยนะฮะในช่องทาง ทั้งโซเชียลมีเดียนะครับและทุกช่องทางของ 96.5 FM กันเลยนะครับเดี๋ยวประเด็นนี้ครับเราคุยกับทางคุณหมอสองนะครับดร.เภสัชกรหญิงผกากองขวัญข้าวหัวหน้าศูนย์หลักฐานเชิงประจักษ์ด้านการแพทย์แผนไทยและสมุนไพรโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรครับสวัสดีคุณหมอสองครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราทุกคนนะฮะเพราะว่าทุกคนน่าจะรับประทานข้าวถูกไหมหมอ
อาจจะมีบางคนนะคะที่ ไม่ทานข้าวนะ แต่ว่าค่อนข้างน้อย
อืม
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมีคนที่
ใช่ครับ
กินข้าวน้อยลง เพราะว่า
อืม
เราโดยเฉพาะคนที่รักสุขภาพเนี่ย เขาก็จะบอกว่า
ครับ
ไอ้พวกข้าวแป้งน้ำตาลเนี่ยมันไปทำให้เกิดน้ำตาลในเลือดใช่ไหมคะ และตัวน้ำตาลเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าสาเหตุของ
ใช่ครับ
การอักเสบในหลอดเลือด แล้วก็การเกิดโรคต่างๆ เพราะฉะนั้นในระยะหลังที่ ทำเรื่องสุขภาพเนี่ยค่ะ ก็จะเห็น คนไทยจำนวนหนึ่งเลยนะคะ ที่ กินข้าวน้อยลง เช่น
อืม
วันหนึ่ง3 มื้อ ปกติสมัยก่อนเราก็กินข้าว3 มื้อใช่ไหมคะ ตอนนี้เราก็อาจจะเหลือ
ครับ
มื้อเดียว หรือว่าเหลือ2 มื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช่
ทีนี้ต้องบอกนะคะว่า
อืม
หลายคนบอกว่ามันมีวิธีการลดน้ำหนักด้วยกลยุทธ์ต่างๆ วิธีการต่างๆนะคะ ลดแป้งลดน้ำตาลเนี่ยมันจะลดลงเร็ว แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ชีวิตมันก็เป็นการ เหมือนวิ่งมาราธอน มันก็ต้องดูแลกันไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นสุดท้ายมันก็ต้องสมดุล
ครับ
วันนี้ที่จะมาพูดให้ฟังเนี่ย ก็เป็นเรื่องของข้าวกับผลิตภัณฑ์จากข้าวนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกจิตใจนะคะ เพราะว่าเชื่อว่าตอนนี้คุณผู้ฟังหลายคนเนี่ย
อืม
ก็มีความกังวล กับทั้งเรื่องการเมืองนะคะ ทั้งเรื่องเศรษฐกิจ
อืม
แล้วก็มีความเครียด แต่มันไม่ได้เครียดถึงขนาดแบบ เกิดความผิดปกติจนเป็นโรคอะแต่มันมีความเครียดความกดดัน รู้สึกมันไม่ปลอดโปร่งไม่สบายใจนะคะ ซึ่งวันนี้ ก็พอดีมี นักข่าวญี่ปุ่นมาสัมภาษณ์เหมือนกัน เขาก็ถามประเด็นนี้เหมือนกัน เพราะว่า ถ้าใครไปญี่ปุ่นหรือมีเพื่อนญี่ปุ่นจะรู้ว่า คนญี่ปุ่นมีความเครียดเนี่ยสูงมากนะคะ เพราะว่าเขามีโครงสร้างเชิงสังคมที่
อืม
ค่อนข้างจะเป๊ะอะรายละเอียดมีนะคะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเขาก็ถามว่าเอ๊ะแล้วเราดูแลเรื่องความเครียดกันยังไงนะคะ ซึ่งก็เคยพูดให้ฟังหลายที แต่ว่าวันนี้จะพูดถึงประโยชน์ที่ใกล้ตัวเป็นของที่ไม่ต้องหาซื้อ แค่ใช้ให้มันถูกก็คือเรื่องของข้าวนะคะ
อืม
ญี่ปุ่นเองเนี่ยเป็นประเทศแรกๆของโลกเลยนะคะที่ศึกษาเรื่องข้าวกับเรื่องของสุขภาพทางใจแล้วก็สมองจริงๆญี่ปุ่นเนี่ยมีการศึกษาวิจัยเรื่องอาหาร ที่ดีมากเลยนะคะแล้วก็ถ้า นักวิจัยคนไหนหรือว่าคนไหนที่มีความสนใจเรื่องพวกนี้น่าจะไปดูงานที่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศแรกๆของโลกที่ออก recommendation นะคะ คือข้อแนะนำในการกินอาหารเพื่อลดความเสี่ยงจากการเกิดมะเร็ง แล้วอันนึงเนี่ยนอกจากนั้นเนี่ยเขาก็ทำวิจัยเรื่องข้าวเขาก็มีการสำรวจนะคะว่า พฤติกรรมการบริโภคของคนญี่ปุ่นเป็นยังไงเขาก็พบว่า คนญี่ปุ่นที่กินข้าวเป็นอาหารหลักเนี่ยนะคะคือหมายความว่า กินในสัดส่วนอย่างน้อยครึ่งหนึ่งของมื้ออาหารเนี่ยแล้วก็กินต่อเนื่องเป็นประจำทุกๆวันเนี่ยนะคะพวกนี้จะมีโอกาสของ
อืม
คือจะทำให้มีคุณภาพชีวิตคุณภาพการนอนหลับที่ดีกว่าคนที่ไม่กินตอนนั้นเป็นการสำรวจเฉยๆถามพฤติกรรมแล้วก็ถามเรื่องการนอนหลับคุณภาพชีวิตนะคะสุขภาพกายสุขภาพใจ ปรากฏว่าในระยะเวลาถัดมาเนี่ยเขาก็อยากจะศึกษาว่า ไอ้ที่ไปสำรวจความคิดเห็นเนี่ย มันอาจจะมีปัจจัยกวนเพราะฉะนั้นเขาก็ทำการศึกษาเลยก็คือ แบ่งคนญี่ปุ่นเนี่ยเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งก็คือทานอาหารที่เป็นข้าวญี่ปุ่นเนี่ยนะคะเป็นหลัก กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นข้าวสาลีเป็นขนมปังหรือว่าธัญพืชอื่นๆหรืออาจจะไม่ทานเลยนะคะแล้วก็ไปเน้นเรื่องโปรตีนเรื่องอะไรก็ว่ากันไปนะคะ
อืม
ก็
ครับ
ปรากฏว่าเขาก็พบว่ากลุ่มที่ทานข้าวเนี่ยนะคะเขาก็ พบว่ามีภาวะความเครียดความวิตกกังวลอารมณ์เนี่ยแจ่มใสกว่า คนที่ ไม่ได้บริโภคข้าวนะคะ อันนี้เป็นการศึกษาที่น่าสนใจเพราะเขาก็ควบคุมตัวแปรปัจจัยอะไรต่างๆที่
อืม
แบบค่อนข้างดีมากนะคะ แล้วก็
อืม
ซึ่งอันนี้เองเนี่ยนักวิจัยก็ระบุนะคะเขาก็บอกว่า แล้วอาจจะมีคนตั้งคำถามว่าทำไมกินข้าวแล้วมันถึงทำให้ อารมณ์ความรู้สึกนึกคิดเนี่ยดีนะคะเขาก็บอกว่าเพราะว่า ข้าวเนี่ยเวลาเรากินเข้าไปมันเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนคือมันต้องใช้ระยะเวลาในการแตกโมเลกุลจาก2 3โมเลกุลเป็น2โมเลกุลเป็น1โมเลกุลแล้วก็ค่อยๆ ส่งน้ำตาลเนี่ยเข้าไปสู่เลือดนะคะเพราะฉะนั้นมันทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ย คือมีระดับที่ค่อนข้างคงที่ทำให้คนอารมณ์ไม่เหวี่ยงแต่เราลองสังเกต
อืม
คือถ้าเวลาเรากินของหวานปุ๊บเนี่ย น้ำตาลพวกของหวานทั้งหลายเนี่ยนะคะที่มันเป็น น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวพวกเนี้ยนะคะพอกินปุ๊บมันเข้าไปในเลือดปุ๊บเนี่ย มันอารมณ์มันจะดีชุดเลยเราลองสังเกตอันนี้เป็นกลไกทางสรีรวิทยานะคะเพราะฉะนั้นเวลาใครเครียดเนี่ยมันรู้สึกแบบวิตกกังวลเนี่ยพอได้กินของหวานปุ๊บเนี่ยน้ำตาลเข้าสู่เลือดแบบมโหฬารเลยนะคะอารมณ์จะดีปี๊ดเลย
อืม
และหลังจากนั้นพอมันตกก็กลับมา อยู่ในอารมณ์ที่ไม่แจ่มใส แล้วเราก็จะกลายเป็นติดเสพติดของหวานเพราะร่างกายเรียนรู้ว่าเมื่อใดก็ตามที่เรากินของหวานเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้อารมณ์ดีเพราะฉะนั้นเราก็สะสมเพิ่มของหวานซึ่งแตกต่างจากพวกข้าวหรือว่าพวกแป้งที่อยู่ในพวกธัญพืชทั้งหลายที่มันค่อยๆปลดปล่อยนะคะแล้วสิ่งที่เขาเจอบอกว่าในข้าวเองมันก็มีพวกวิตามินบีที่ช่วยบำรุงสมองนะคะซึ่งอันนี้เขาก็มีการศึกษาที่สอดคล้องกันว่าเขาติดตามพฤติกรรมของผู้ป่วยไม่ใช่ผู้ป่วยคนดีเนี่ยนะคะคนสุขภาพดีเนี่ย15
อืม
ปีต่อเนื่องนะคะ เขาก็พบว่าไอ้คนที่บริโภคข้าวกับมิโซะเนี่ยนะคะญี่ปุ่นเนี่ย
อืมครับอืม
เป็นอาหารหลักคือมีมิโซะมีถ้วยซุปสักถ้วยหนึ่งมีข้าวแล้วก็อาจจะเป็นปลาหรือเป็นผักถ้าเราไปญี่ปุ่นเราก็จะเห็นลักษณะแบบนี้เนี่ยนะคะ ก็คือคนเหล่านี้ค่ะจะมี ความจำเนี่ยที่ดีกว่ามีอารมณ์ที่แจ่มใสกว่านะคะ อันนี้ก็น่าสนใจที่เราจะสามารถประยุกต์อีกอันนึงก็คือถ้าเป็นคนไทยเนี่ยเราอาจจะเคยได้ยินข้าวกล้องงอกใช่ไหมคะถ้าเราจำได้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ยพระองค์ก็มีเรื่องเล่าว่าพระองค์ก็ชอบเสวยข้าวกล้องงอกนะคะข้าวกล้องงอกเนี่ยคือถามว่าข้าวถ้าขัดขาวแล้วจะงอกไม่ได้นะคะเพราะจมูกข้าวมันหายไปแต่ข้าวกล้องเนี่ยมันยังมีจมูกข้าวเขาก็ใช้วิธีการแช่น้ำระยะเวลาหนึ่งนะคะพอเม็ดข้าวเนี่ยดูดน้ำเข้าไปมันเกิดความชื้นแล้วปรากฏในเมล็ดข้าวมันยังมีพวกสารอาหารต่างๆอยู่มันก็ทำให้งอกเป็นต้นอ่อนเล็กๆขึ้นมา
อืม อ่าใช่ครับ อืม
ซึ่งการศึกษาเนี่ยพบว่าไอ้ข้าวกล้องงอกเนี่ยมันจะมีสารที่ชื่อว่ากาบานะคะเป็นสารสื่อประสาทที่มีในสมองและร่างกายของเราเหมือนกัน แล้วเราก็พบว่าคนที่เครียดวิตกกังวลเนี่ย
อืม
หลายคนเนี่ยนะคะที่ มีระดับกาบาลดลง เพราะฉะนั้นในกลุ่มคนไข้ที่มีความเครียดเนี่ยคุณหมอจะเวลาไปโรงพยาบาลเนี่ยคุณหมอจะบอกว่าให้ยาคลายเครียด กลุ่มหนึ่งของยาคลายเครียดก็คือไป เพิ่มกาบาในร่างกายในสมอง
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็มีการศึกษาเหมือนกันโดยญี่ปุ่นเช่นเดียวกันนะคะทำในหญิงที่หลังคลอดเพราะว่าผู้หญิงหลังคลอดเนี่ยมักจะมีความเครียดเนาะบางทีเราเคยได้ยินว่าผู้หญิงหลังคลอดจะมีภาวะซึมเศร้า
ครับ
เพราะว่ามันมีทั้งการเปลี่ยนแปลงเชิงสรีระแล้วก็ความคาดหวังของสังคม
อืมครับ
ความ ที่ต้องรับบทบาทของความเป็นแม่ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนเนี่ยนะคะเขาก็ให้กลุ่มหนึ่งกินข้าวกล้องงอกนะคะกลุ่มหนึ่งก็กินข้าวกล้องปกตินะคะก็พบว่ากลุ่มที่กินข้าวกล้องงอกเนี่ยนะคะก็คือมีในเรื่องของภาวะความเครียดเนี่ยนะคะลดลง
อืม
มีความสามารถในการทนต่อความเครียดโดยเขาวัด ตัวเอนไซม์อะไมเลสนะคะเป็นเอนไซม์ตัวหนึ่งที่ ใช้ย่อยแป้งที่อยู่ในน้ำลายเนี่ยนะคะซึ่งมันมีความสัมพันธ์กับความสามารถในการทนต่อภาวะความเครียดเนี่ยนะคะ แล้วก็ยังมีภูมิคุ้มกันนะคะซึ่งเขาตรวจวัดในน้ำนมเนี่ยดีกว่ากลุ่มที่กินข้าวกล้องปกติ เพราะฉะนั้น
อืม
นั่นหมายความว่าเวลาคุณแม่เนี่ยอารมณ์ดีนะคะกินข้าวอารมณ์ดีแล้วเนี่ย ไอ้ภูมิคุ้มกันที่มันอยู่ในน้ำนมก็จะส่งต่อไปลูกได้นะคะอันนี้ก็อยากจะฝากคุณผู้ฟังว่าถ้าเกิดสมมุติเราสามารถทานข้าวได้นะคะในปริมาณที่มันเหมาะสมมันก็ไม่ได้ก่อให้เกิดอันตราย
อืมครับ
หรือถ้าเราไม่มีเงิน โทษค่ะถ้าเราไม่มีเวลาเนี่ยเรามีเงินสักหน่อยเนี่ยเราก็อาจจะมาใช้ผลิตภัณฑ์จากข้าวได้นะคะเช่นน้ำมันรำข้าวซึ่งจริงๆเนี่ย สารในน้ำมันรำข้าวกับในข้าวเนี่ยก็คล้ายกันเพียงแต่ว่าพอเราทำเป็นน้ำมันเนี่ยความเข้มข้นมันอาจจะมากกว่านะคะแล้วก็ยังมีสารในกลุ่มอื่นๆที่ช่วยในเรื่องของการต้านความเครียดเช่น gamma oryzanol นะคะหรือว่ามีพวกทริปโตเฟนที่ มันไปเปลี่ยนเป็นเมลาโทนินในสมองนะคะซึ่งจริงๆเนี่ยในตัวข้าวก็มีเพียงแต่ว่าตัวน้ำมันรำข้าวก็อาจจะมากกว่าเพราะว่ามันถูกสกัดให้มีความเข้มข้นมากขึ้นใครจะเลือกใช้อันนี้ ก็ใช้ได้นะคะแล้วก็ตัวเองก็ใช้กับคนไข้เพราะว่ามันมีความปลอดภัยตรงที่ว่าอย.เนี่ยเขาอนุมัติให้เป็นผลิตภัณฑ์ นะคะที่ สามารถเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแล้วก็ในคนไข้ที่เป็นตับหรือไตเนี่ยก็กินในขณะที่ทางอย.กำหนดโดยที่ไม่ต้องปรับขนาดเลยนะคะอีกอันนึงก็คือน้ำมันรำข้าวยังสามารถเป็น
อืม
cooking oil ได้ก็มีการศึกษานะคะในคนไข้จิตเวชที่ใช้ยาคลายกังวลนะคะใช้ยาแล้วนะคะแล้วพอเขาเปลี่ยนพฤติกรรมอาหารเนี่ยนะคะเป็นจากการปรุง อาหารด้วยน้ำมันอื่นๆเปลี่ยนเป็นน้ำมันรำข้าวเนี่ยก็พบว่าคนไข้กลุ่มนี้ค่ะตอบสนองต่อยาได้ดียิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องการดูแลความเครียดเนี่ยจึงเป็นเรื่ององค์รวมนะคะอาจจะวันนี้พูดเรื่องอาหารอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วเนี่ยยังมีเรื่องสมาธิ
อืม ครับ
ยังมีเรื่องของการพักผ่อนนอนหลับแล้วก็การออกกำลังกายด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้มีโจทย์เพียงโจทย์เดียวเพราะฉะนั้นมันต้องมีวิธีการที่หลากหลายนะคะเพื่อทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพดีที่ยั่งยืนแล้วก็มีความปลอดภัยด้วยนะคะ
อืมครับอย่างเรื่องที่คุณหมอบอกเนาะเรื่องของอย่างคุณแม่เนี่ยที่ต้องรับประทานให้ น้องๆเนี่ยหมายถึงว่าลูกเนี่ยต้องรับสารต่างๆเข้าไปเนี่ยผมเห็นด้วยนะเพราะว่าอย่างตอนที่ภรรยาผมตั้งครรภ์เนี่ยเหมือนกันนะเขาก็จะต้องมีการกำหนดคอร์สต่างๆโดยเฉพาะข้าวเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเลยในการที่ต้องรับประทานด้วยแต่ว่าก็ต้องคู่กับสิ่งอื่นๆไปด้วยแต่นี่คุณผู้ฟังสงสัยคุณหมอว่าแล้วอย่างคนที่เขารักสุขภาพเขาอาจจะแบบเน้นว่าอุ้ยบางทีเรื่องของการรับประทานข้าวมันทำให้เราควบคุมน้ำหนักยากหรือมันเกี่ยวแบบเนี้ยเราจะต้องเปลี่ยนยังไงไหมฮะหรือต้องแบบย้ำเตือนยังไงไหมว่าอาจจะต้องบริโภคสักหน่อยหรือว่าในปริมาณเท่าไหร่ยังไงนะครับอันนี้คุณผู้ฟังเขาถามมาว่าจะต้องมีปริมาณที่กำหนดไหมครับ
คือโดยปกติเนี่ยนะคะเขาก็จะมีปริมาณที่กำหนดนะคะอย่างเมืองไทยเราเนี่ย คือถ้าอย่างเมืองนอกเนี่ยถ้าใครเรียนทำอาหารฝรั่งเนี่ยจะรู้ว่าเมืองนอกเขาจะมี พอชั่นหรือว่ามาตรวัดที่ค่อนข้างชัดเจนบ้านเราเนี่ย
อืม
บอกว่าเขาจะกำหนดไว้ที่ 1-2 ทัพพีต่อมื้อทีนี้ปัญหาบ้านเราก็คือว่า
อืม
ทัพพีของแต่ละครั้งแต่ละบ้าน
ครับ แต่ละบ้านไม่เท่ากัน
อาจจะไม่เท่ากันนะคะแต่ว่าถ้าเรานึกถึง
เออ
ให้ง่ายๆเนี่ยนะคะก็คือประมาณข้าวเนี่ยนะคะที่อัตราส่วนที่มันเหมาะสมนะคะก็คือประมาณ 1-2 ฝ่ามือของเราอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็อาจจะง่ายๆนะคะแล้วพอเรากินข้าวนะคะทีนี้แนะนำว่าจริงๆเดี๋ยววันหลังอาจจะมาเล่าให้ฟังเรื่องข้าวเนี่ยมันมี ในบ้านเราตอนนี้เรื่องข้าวเนี่ย เรามีการศึกษาวิจัยเยอะมากนะคะบางคนอาจจะเคยได้ยินข้าวมันปูใช่ไหมคะข้าวสีแดง
อ่าใช่ใช่
ข้าว ไรซ์เบอร์รี่ซึ่งมันก็ต้องเลือกใช้ให้เหมาะนะคะอย่างคนที่มีปัญหาโลหิตจางเขาก็บอกว่ากินข้าวแดงที่เป็นข้าวกล้องสีแดงเนี่ยจะดีกว่าแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย บางคนโดยพวกรักสุขภาพทั้งหลายจะบอกว่าข้าวกล้องดีกว่าแต่ถ้ามองในแง่ของการดูแลสุขภาพแผนไทยนะคะเขาก็จะมองว่าข้าวกล้องเนี่ยมันต้องใช้เอนไซม์ในการย่อยเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนแก่หรือผู้สูงอายุหรือคนที่ระบบการย่อยไม่ดีอะค่ะเขาก็แนะนำให้กินเป็นข้าวขาวก็ได้นะคะเพียงแต่ให้กินพืชผักในปริมาณที่เยอะขึ้นมาหน่อย
อืม อืม
กับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคุณผู้ฟังอาจจะต้อง ดูเรื่องของพวกเนื้อสัตว์อย่างตอนเนี้ย
อืม
มันจะมีบางคนที่ไปเล่นกล้ามใช่ไหมคะเพราะว่าเรามีความเชื่อว่าถ้าเราทำ weight training เนี่ยคือทำให้เรามีกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะไปลดไขมันแล้วพวกกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะทำให้การเผาผลาญพลังงานดีขึ้นก็จะป้องกันการเกิดโรคเรื้อรังระยะยาวเพราะฉะนั้นหลายคนก็จะไปซื้อผลิตภัณฑ์ที่เป็นโปรตีนมากิน แล้วก็กินบางทีก็จะขนาดสูงนะคะซึ่งอย่างสมัยเราเรียนเนี่ยก็จะกำหนดไว้ว่า1กรัมต่อน้ำหนัก1กิโลบางคนเนี่ยที่เทรนเยอะๆเนี่ยกินไปถึง 2-3 กิโล2-3 กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมเนี่ยค่ะอันนี้อาจจะต้อง
อืม
ระวังในเรื่องของการบริโภคในระยะยาว สุดท้ายการบริโภคก็คือต้องยึดหลักทางสายกลางนะคะ อะไรที่เคยเป็นธรรมชาติของเราปู่ย่าตายายเรากินอะไร
อืม
ก็ให้กินแบบนั้นนะคะ เพราะตอนนี้ทุกอย่างมันมี
อืม ครับ
การปนเปื้อนหรือว่ามันมี การเปลี่ยนแปลงรูปแบบไปเยอะแล้วมันก็พอมีสารที่เปลี่ยนแปลงรูปแบบมันก็เพิ่มสารเคมีเข้าไปในร่างกายโดยไม่จำเป็นเหมือนกันนะคะ
อืมครับคุณหมอครับมีหนึ่งคำถามน่าจะพอได้ครับแล้วเมื่อกี้เราคุยเรื่องข้าวสวยข้าวเจ้าใช่ไหมแล้วถ้าเป็นข้าวเหนียวล่ะข้าวเหนียวที่แบบเป็นทั้งข้าวขาวและข้าวเขาเรียกนะข้าวสีดำอย่างเงี้ยมันได้เหมือนกันไหมครับ
ข้าวเหนียวจริงๆย่อยยากกว่าข้าวเจ้าและข้าวกล้องนะคะ แต่ว่า
อืม
ข้าวเหนียวเนี่ยนะคะด้วยความพอมันย่อยยาก มันจะอยู่ในท้องนานมันจะอิ่มนาน แต่ถ้าคนที่ระบบย่อยไม่ดีไม่แนะนำให้ทานข้าวเหนียว
อืม
แต่ถ้าสมมุติระบบย่อยเราดีแล้วเราแบบ ชอบแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ใช้ เราเป็นอาชีพที่เราต้องใช้แรงเยอะนะคะ
อืม
พวกนี้ต้องยกของนะคะต้องออกกำลังกายอยู่สม่ำเสมอ แล้วระบบย่อยเราดีจะกินข้าวเหนียวก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะก็ กินใน แต่ว่าข้าวเหนียวเนี่ยสมมุติเมื่อกี้บอกไปข้าวเจ้าหนึ่งฝ่ามือใช่ไหมคะหนึ่งฝ่ามือเนี่ยก็คือไม่รวมนิ้วนะคะไม่รวมนิ้วนะคะแค่ฝ่ามือเนาะทีนี้ถ้าเป็นข้าวเจ้าข้าวเหนียวเนี่ยอาจจะต้องเหลือ3
ครับ <laughs>
ใน 4เพราะว่าเนื่องจากว่าเราลองสังเกตนะคะข้าวเหนียวมันเกาะตัวกันดีกว่า
อื ม
ถ้าคุณผู้ฟังกิน1ฝ่ามือเนี่ยก็คือ เยอะมากเลยค่ะเราจะได้รับปริมาณของพลังงานเยอะกว่าการกินข้าวเจ้านะคะ
อืม อืมนะฮะก็ย้ำเตือนกันไว้แต่ว่าบางทีรับประทานแบบอย่างส้มตำไงคุณหมอมันก็ต้องรับประทานข้าวเหนียวใช่ไหมมันจะไม่อร่อยถ้ากินกับข้าวสวย <laughs> แต่ก็ย้ำเตือนไว้เนาะเราอย่าลืมว่าเรื่องสุขภาพสำคัญนะฮะ
ก็ คือจริงๆอะค่ะเราอาจจะไม่ได้ ซีเรียสว่าเราจะต้องเรียกว่ากินอะไร แบบ เหมือนกับว่ากินได้หรือกินไม่ได้นะคะจริงๆเรากินได้ทุกอย่างอะเพียงแต่ว่าเรารู้ว่าถ้าของดี
อืม
เราก็กิน แล้วก็กินให้หลากหลายเช่นพวกพืชผักต่างๆเนี่ยนะคะแต่ว่าถ้าข้าวเหนียวโอเคมันย่อยยากแต่ว่าเราอยากกินแล้วก็กินได้บ้างไม่ใช่มันกินไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะชีวิตมันก็
ครับ
ต้องอยู่กับความรื่นรมย์เหมือนกันบางทีมันก็ต้องได้กินอะไรที่เราอยากกินแต่ว่าให้เรารู้จักปรับเปลี่ยนแล้วก็ทำให้สัดส่วนมันเหมาะสมอะค่ะ
อืมนะฮะก็เรื่องการกินมันก็เป็นเรื่องความสุขอย่างหนึ่งแต่ว่าเราก็อาจจะต้องแบบอ้าวดูในปริมาณต่างๆกันด้วยแต่ว่าถ้าเรารู้ตัวเองว่ากินไปเท่าไหร่ยังไงแล้วมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีต่อสุขภาพร่างกายของเราดีที่สุดนะครับวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุยกันใหม่นะครับ
ค่ะได้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับก็ถือว่าเป็นประเด็นที่เอาเรื่องง่ายๆเหมือนที่คุณหมอบอกนะครับเรื่องของการรับประทานข้าวเนี่ยเป็นสิ่งที่คนไทยเราเนี่ยคุ้นชินกันอยู่แล้วนะฮะคนไทยเราแบบกินข้าวกันมาตั้งแต่รุ่นนะโอ้ยบรรพบุรุษตั้งแต่นู่นเลยนะฮะเอาง่ายว่าเรากินข้าวกันจนเป็นแบบสิ่งที่เราบริโภคกันอยู่แล้วแต่ทีนี้นั้นคือพอมันมีองค์ความรู้ต่างๆกันเพิ่มมากขึ้นเนี่ยการเลือกประเภทของข้าวที่มารับประทานเนี่ยมันก็จะทำให้เราได้รู้ว่าบางประเภทมันก็จะมีผลในการดูดซึมร่างกายต่างๆเพื่อเอาไปใช้เป็นพลังงานต่างๆหรือว่าบางอย่างอย่างเช่นแบบที่ผมถามไปเรื่องของข้าวเหนียวนะฮะอันนี้ก็อย่างที่คุณหมอบอกเลยว่าคือถ้าเรา เป็นคนที่ อาจจะแบบย่อยยากเนี่ยอันนี้ต้องทำใจกันหน่อยนะฮะจริงๆก็มีหลายๆคนนะผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านอาจจะเคยประสบปัญหาเหมือนกันแบบเวลาแบบอยากกินหมูปิ้งตอนเช้าๆอ๋อมีแต่ข้าวเหนียวหมูปิ้งข้าวเหนียวเขาไม่มีข้าวสวยให้เราใช่ไหมก็อาจจะต้องแบบรับประทานแต่แบบพอเหมาะพอดีนะฮะก็ต้องลองเลือกดูปริมาณต่างๆกันด้วยว่าเรารับประทานเข้าไปแล้วเนี่ย กระเพาะเราจะย่อยไหวไหมหรือยังไงแต่ที่สุดแล้วเนี่ยการบริโภคต่างๆเนี่ยคุณหมอก็ย้ำว่า ก็ถ้าเรารู้ว่าปริมาณที่เราบริโภคเข้าไปหรือสิ่งที่เราบริโภคเข้าไปมันเป็นประโยชน์กับร่างกายนะฮะก็บริโภคไปได้เลยนะฮะไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยมันจะส่งผลเสียให้ร่างกายเราแบบอ้วนเกินไปไหมหรือยังไง เพราะที่สุดแล้วการกินก็ถือว่าเป็นความสุขอย่างหนึ่งนี่เห็นด้วยกับคุณหมอสองเลย <laughs> ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หยิบเรื่องใกล้ตัวเข้ามานะครับมาคุยกันเพราะว่าเรื่องของอาหารการกินนี่แหละมันก็เป็นสิ่งหนึ่งในการที่เราจะช่วยเยียวยารักษาไม่ใช่แค่ใจของเราอย่างเดียวแต่ว่าร่างกายของเราเนี่ยก็ต้องการสิ่งที่เป็นประโยชน์จาก สารอาหารต่างๆกันด้วยนะครับอย่างข้าวเนี่ยแน่นอนว่าก็ต้องเป็นสิ่งหนึ่งในการที่ทำให้เราสามารถมีพลังงานออกไปสร้างสรรค์สิ่งดีๆหรือว่าออกไปสู้กับ สิ่งที่เราจะต้องฝ่าฟันกันต่อไปนะครับยังไงก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เรา มาคุยกันนะครับถ้ามีประเด็นที่อยากจะให้คุยกันแชร์กันมาได้เลยนะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเพราะว่าในทุกช่องทางอย่างที่บอกว่าบางครั้งในช่วงรายการเนี่ยอาจจะมีเป็นคำถามเข้ามาหลายๆอันนะฮะแต่ว่าพอจบรายการไปแล้วเนี่ยบางท่านอาจจะฟังย้อนหลัง พิมพ์คำถามไว้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเผื่อว่าในสัปดาห์ถัดไปผมจะได้ถามคุณหมอสองให้กับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเป็นเช่นเคยนะครับเอาละฮะนี่ก็ถือว่าเป็นสาระความรู้ดีๆนะครับในช่วงของบอกเล่าสมุนไพรกับอภัยภูเบศรครับ
ช่วงบอกเล่าสมุนไพรกับอภัยภูเบศร